คือมันมีความกลัวว่าใหญ่ ใหญ่แล้วก็เวลาใส่เสื้อผ้ามันคับแขนนะคะ เคยทานอาหารเสริมมาแล้วเหมือนมันไม่ลง ก็เลยว่าหยุดเลยค่ะ หยุดทาน สวัสดีค่ะ ชื่อพี่กบนะคะ ตอนนี้อยู่สยามลอฟคลินิกเพื่อจะมาดูดไขมันต้นแขนค่ะ คือมันมีความกลัวว่าใหญ่ ใหญ่แล้วก็เวลาใส่เสื้อผ้ามันคับแขนนะคะ เคยทานอาหารเสริมมาแล้วเหมือนมันไม่ลง ก็เลยว่าหยุดเลยค่ะ หยุดทาน ดูรีวิวของคลินิกนี้ด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจมา เดี๋ยวเราไปติดตามรีวิวกันนะคะของพี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ